อย่าโยนตุ๊กตาบาร์บี้ลงถังขยะ ถ้าไม่อยากหัวขาดเหมือนอีผู้หญิงคนนี้ แนะนำหนังบาร์บี้กับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาทิ้งขยะหน้าบ้าน แล้วพบกับกล่องกล่องหนึ่งที่อยู่ข้างถังขยะ เขียนว่าแจกฟรี เมื่อเธอหยิบของข้างในออกมาก็พบกับตุ๊กตาบาร์บี้สุดสวยเฮ้ยแอบบี้จะต้องชอบมันแน่ๆเลย Hey sis เธอต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าฉันไปเจออะไรมา ฉันอยากให้เธอไปทำงานสักทีอีเอ๋อฉันจด list ของที่ต้องซื้อไว้ในห้องครัวแล้ว ฉันต้องทำเหรอ ใช่สิอีโง่ตามึงแล้ว รอบที่แล้วกูก็เพิ่งไปมา ก็ได้ แต่ก่อนอื่นหลับตาก่อน เฮ้ย เธอจะให้ของฉันเหรอ คืออะไรอะหุบปากแล้วรีบหลับตาเหี่ยวๆของมึงซะ จากนั้นเธอก็เอาบาร์บี้ที่เก็บมาจากถังขยะมาให้เธอ เพราะคิดว่าเธอต้องชอบแน่ๆเลย แต่พอแอบบี้เห็นแล้วเธอก็ถึงกับพูดว่าเชี่ยอะไรเนี่ย นี่กูกำลังดูรายการสาระแนโชว์อยู่หรือเปล่าเนี่ย เปล่า ฉันรู้ว่าเธอรักบาร์บี้มากแค่ไหน แค่คิดว่าเธอน่าจะอยากเพิ่มมันเข้าคอลเลกชันน่ะ อ๋อ ไม่จ้า เธอเห็นไหมนิโค ของที่ฉันสะสมน่ะ มันเป็นพวกบาร์บี้ไฮโซชั้นสูงที่อยู่ในกล่องเท่านั้น ไม่ใช่พวกบาร์บี้ชั้นต่ำ แต่ฉันจะบอกให้เอาบุญนะว่าอีพวกบาร์บี้ชั้นต่ำเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ไหน จากนั้นเธอก็เดินไปที่ถังขยะแล้วก็โยนบาร์บี้ทิ้ง bye bye ทีนี้ก็ไสหัวไปซื้อของได้แล้ว ขอบคุณจ้า เธอก็แค้นมาก พอเธอออกไปจู่ๆลิ้นชักถังขยะก็เปิดเอง แล้วบาร์บี้ก็มุดออกมามองอีแก่แอบบี้ และชั้นวางคอลเลกชันบาร์บี้ของมัน จากนั้นก็เดินออกมา แล้วก็มองด้วยสายตาที่อาฆาตแค้นพยาบาท เวลาผ่านไปแอบบี้ก็งงว่าทำไมถังขยะถึงเปิดอยู่ พอหันไปที่ชั้นวางบาร์บี้ เธอก็ต้องตกใจ เพราะบาร์บี้ชั้นสูงของเธอถูกแกะกระจัดกระจายเต็มพื้น สภาพหัวก็ยุ่งดูไม่ได้ เธอก็คิดว่านิโคเป็นคนทำเฮ้ยมึงกล้าดียังไง แล้วพอหันไปบนชั้นก็เห็นอีบาร์บี้ชั้นต่ำนั่งอยู่ พอเธอเดินเข้าไปใกล้ มันก็หันหน้ามามองแล้วก็จู่โจมเธอ เวลาผ่านไปนิโคก็กลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ถามหาแอบบี้ แล้วก็ต้องพบกับภาพอันน่าสยดสยอง นั่นคือหัวของแอบบี้ที่อยู่ในกล่องบาร์บี้พร้อมกับตุ๊กตาบาร์บี้ชั้นต่ำที่นั่งอยู่ข้างๆ โรคจิตจริง ๆ เลยอีบ้า ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ